สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะ พี่สุค่ะ มารีวิวพี่สุเหอแปดค่ะ แล้วหนูล่ะคะ
หนูอลิซาเบธค่ะเฮอร์แบร์ค่ะ
อ่าพบกันเลยนะคะ อันนี้คือชุดชุดแรกนะคะ อันนี้พี่สุพี่สุใส่มาเลย นี่ตอนแรกก็ จะเป็นสองท่อน เป็นสองท่อนอันนี้ เสื้อลูกปาก เสื้อลูกปากกระโปรง กระโปรงคล้ายๆที่ค่ะเขากำลังนิยมอะค่ะ แต่แต่ว่าที่เขา ที่พี่เห็นชมพู่เขาใส่จะเป็นขน เป็นขนเป็นพวกเอ่อขนนก แต่ของพี่จะเป็นเลียนแบบเฉยๆค่ะ เห็นมาก็ซื้อมาไว้สักตัวนึงแล้วก็สร้อยเส้นนี้ที่พี่พี่สุรีวิวไปแล้วค่ะ เอามาใส่ด้วยกันก็เข้ากันดี ก็คาดเข็มขัด ชุดนี้ยังไม่ได้ใส่ออกงานเลยค่ะ พี่สุหมุนให้ดู ถ้าหมุนให้ดูสิคะ แล้วของหนูคะ ของหนูอันนี้ชุดนี้เป็นไงคะ ชุดนี้ใครซื้อให้คะ
คุณแม่ค่ะ
สวยไหมคะ ทำโพสให้ดูหน่อยลูก
อยากทำไมก็บอก
ค่ะ ชุดนี้จำไม่ได้แล้วเท่าไหร่ เพราะซื้อซื้อหลายชุด ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพบต่อพบชุดต่อไปเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ ทั้งคุณแม่และคุณลูกค่ะ อันนี้ชุดนี้ก็คือกระโปรงตัวเมื่อกี้อะค่ะ แต่ว่าพี่เปลี่ยนพี่สุเปลี่ยนแค่เสื้อ ก็คือใส่ได้ คือกระโปรงตัวเดิมแต่เราสามารถเอาเสื้อตัวอื่นมา adapt ใส่ ก็ดูดีเข็มขัดก็อันเดิมสร้อยก็อันเดิม แต่ถ้าเกิดชุดพวกนี้เวลาใส่อ่ะ คือเราจะต้องพี่สุก็เลยเอารวบผมไว้หน่อยนึงก็จะดูดีหน่อย เหมือนเวลาเราไปออกงาน เป็นไงคะ พบกับชุดต่อไปนะคะ
พ่อขอชื่อต่อไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เสื้อผ้าที่พี่สุรีวิววันนี้ก็เป็นของที่พี่สุซื้อร้านเดียวกันหมดเลย เสื้อตัวนี้ใส่แล้วครั้งหนึ่ง แต่สองชุดเมื่อกี้ที่พี่สุรีวิวไป เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งปึ๊บ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ สองชุดเมื่อกี้ที่พี่สุรีวิวไป นั่นก็ยังไม่ได้ใส่เลยค่ะ อันนี้เสื้อตัวนี้ใส่ไปครั้งเดียว กระโปรงตัวนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ ราคาจำไม่ได้หรอกค่ะ พี่สุซื้อร้านเดียวกัน แต่ว่าซื้อทีซื้อเยอะ แล้วก็แต่ว่าที่รีวิวนี้ วันนี้ก็ใส่ไป ตัวนี้ก็ใส่ไปออกงานได้ค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ใส่ อันนี้เป็น เป็นลูกไม้ สร้อยก็ใส่เส้นเดิม ชุดนี้ก็กระโปรงพี่ก็ยังไม่ได้ใส่ แต่เสื้อใส่แล้วครั้งหนึ่ง อันนี้สร้อยที่พี่สุเคยรีวิวไป ก็มาใส่ด้วยกัน อะแดป เสื้อพับแขนหน่อย กระโปรงออกสไตล์ตุ๊กตาค่ะ พองๆ ซื้อมาแต่ยังไม่ได้ใส่เลย อุ๊ย ซิปไม่ตรง จ้ะ เสื้อเป็นรูปไม้กางเขน ค่ะ พอดีวันนี้ลูกพี่เขาอยากมาทำคลิปกับคุณแม่ก็เลยเอาเขามาด้วย เก๋ๆน่ารัก คือเขาอยากหัดทำเผื่อ ชุดต่อไปค่ะ เป็นเสื้อจีฟองลายผ่าแขน เก๋ต้องผ่าแขน พี่สุเห็นเออ สวยดี เก๋ดี พี่สุก็เลยเอามามาใส่กับสกินนี่ สีน้ำเงิน หรือสีเหลือง หรือสีแดง อันนี้มีหลายสี ก็สวยดี ใส่แล้วก็กระดุมเป็นเพชร กระดุมเป็นเพชร เป็นไงคะ สวยไหม ซื้อจากร้านเดียวกันหมดอะค่ะ แต่ราคาไม่ต้องถามเลยค่ะ ลืมหมดเลยค่ะ เพราะซื้อซื้อเยอะ <laughs> หยิบใส่อย่างเดียวเลยค่ะ นี่ก็เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ สำหรับวิดีโอนี้ค่ะ อันนี้กางเกงของพี่สุก็เป็นผ้าไหมค่ะ กางเกงผ้าไหม ตอนแรกพี่สุว่าจะไม่ซื้อหรอกดูมันเฉยๆ แต่พอเอามาใส่กับเสื้อตัวนี้ก็เข้ากันได้ดี แล้วพี่สุก็ใส่สร้อยเส้นนี้ อันนี้สร้อยพี่สุก็รีวิวไปแล้วค่ะ เอาไว้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า พี่สุเหอเก้า สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ อ้อ ลืมไป ถ้าเกิดน้องๆมีคำถามอะไร คอมเมนต์ใต้ล่างวิดีโอนะคะ แล้วพี่สุจะตอบค่ะ สวัสดีค่ะ